ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา วิญญาณตามกลับ เเรื่องราวเป็น
มาเออวิญญาณตามกลับครับใช่
เออวิญญาณตามกลับยังไงครับเรื่องนี้
ก็เล่าเลยนะครับพี่
เชื่อเลยฮะ
เดี๋ยวเท้าความไปก่อนตอนนั้นช่วงผมประมาณสักสิบห้าสิบหกได้พี่ช่วงวัยรุ่นวัยรุ่น
ครับ
และทีเนี้ย ก็มีเหตุการณ์ที่ น้าผมมาเสีย
อืม
น้าผมเสียก็คือน้าผมเนี่ยเป็นน้องสาวของแม่ผม
ครับ
เป็นน้องสาวแม่ น่าประมาณคนที่สองใช่ใช่ และทีเนี้ย ก็เออผมก็รู้แล้วเออว่า ว่าน้าเสียอะไรเงี้ยแม่ก็มาบอก
อาๆครับ
และทีนี้ก็คือก็เอาศพอะ ไปที่วัดใช่ไหมพี่
อืม
ปุ๊บ ทีนี้ก็คือแม่ผมก็ไปก่อนทีเนี้ยแต่ผมมาอยู่บ้านตอนนั้น
ครับ
แล้วเนี้ยพี่ชายผมอะ ก็ มาตามอะมามาแบบว่าเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปรดน้ำศพกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกผมไม่ไปเพราะนั้นผมไม่ไหวคือเหมือนผมไม่ค่อยสบายอะพี่
เออๆครับ
ทีนี้ก็ แต่ผมไม่อยากไปฮะ
อืม
ทีนี้ก็เลยต่อยกันต่อยกับพี่ชายผม
อุ๊ย เฮ้ยต่อยกันเลยเหรอมีเรื่องกันเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่วันนั้นต่อยกันเลยแล้วผมใส่เสื้อขาวด้วยวันนั้น
โอ้โฮ เออ
เลือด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 นี่ยังติดเสื้อผมอยู่เลย
เหตุผลแค่ไม่ไปงานแค่เนี้ยนะ
ไป ครับใช่เพราะว่ามันแบบหงุดหงุดหงิดมากเลยพี่เป็นไรก็ไม่รู้อะครับวันนั้น
โอ้ เออๆๆๆครับ
ทีนี้ผมก็เลย เออไปไปไปมา พี่ผมว่าไม่ได้ไปเพราะว่าเราทะเลาะกันแล้วทีนี้ไปมาพี่ผมไม่ได้ไปไปมาผมไปแทน
อืมๆ ครับ
ผมก็ตามไปกับกับพ่อเลี้ยงผมแม่ผมก็ไปก่อนแล้วไปถึงวัดปุ๊บ
อืม
ไปถึงหน้าวัดปุ๊บลมแรงมากเลยพี่ลม มีลมผมก็ แต่ผมก็ไม่คิดอะไรนะครับเพราะว่าเราเด็กวัยรุ่นอะนะพี่ก็ไม่คิดอะไรปุ๊บผมก็ไป
ม หมายถึงหมายถึงว่าลมที่อยู่ในวัด
แม่
บริเวณวัดใช่ไหมอ๋อๆ
ใช่ครับ ใช่แล้วทีนี้ ไปถึงวัดปุ๊บผมก็เห็นแม่แล้วเห็นแม่เขาอยู่อยู่ตรงตรงศพน้าผมอะ
ครับ
กำลังแบบว่าไอเนี่ยโปะ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอ โปะหน้าศพอะครับเขาเรียกว่า
อืมๆๆ
ไอแป้งพับอะครับ
อาๆครับ
ผมผมก็ไปยืนอยู่ตรงปลายตีนปลายตีนที่ศพอะครับ
อาๆ
เห็นน้ำตาน้ำตาครับน้ำตาไหลไหลออกมาไหลออกมาแม่ผมก็พูดไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไอ้เพราะว่าไอ้น้าผมที่ตายเนี่ยเขามีลูกสาวอยู่สองคนไง
น้ำตาไหลออกมาจากศพ
ใช่ครับน้ำตาไหลออกมา
โอ้ๆๆ
น้ำตาไหลยิ่งโปะก็ยิ่งไหลอะพี่
เออ
ผมก็ยืนมองผมก็งงอะความที่เราเป็นเด็กอะพี่เฮ้ย
ๆครับ
เฮ้ยมันไหลไหลได้ไงแต่
ได้ยังไงอืมๆ
คือความที่ผมก็เอองงงๆอะนะพี่
ครับ
โอเคไม่เป็นไรก็คงคงคงในใจก็คงคิดว่าแบบว่า คงแบบว่าเหมือนเหมือนน้ำน้ำมันคงมีค้างอยู่อะนะอะไรประมาณนี้พี่
อา ครับ
แต่ยิ่งโปะยิ่งโปะยิ่งโปะมันก็ไหลก็ไหลก็ไหลก็โอเคโอเคไม่เป็นไรปุ๊บทีนี้ก็จบไป ปุ๊บทีนี้ถึง ตอนที่เขาสวดเสร็จอะไรเสร็จเอาศพขึ้นลงแล้วอะไรแล้วพวกนี้พี่
ครับ
ทีนี้แม่ผมก็เชิญกลับ เชิญประมาณแบบว่า ให้ให้วิญญาณให้วิญญาณของน้าผมเนี่ย ตามกลับมาอะไรประมาณเนี้ยประมาณแบบว่าเออกลับมาบ้านด้วยกันนะเนี่ยจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านไปนอนด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ๆ เรียกกลับบ้าน
ผมก็นะ ใช่พี่ผมก็มองแม่เอ้ย
ครับ
ทำไมแม่แต่ผมผมก็กลัวนะพี่ตอนนั้น
อืม
ก็คือว่ารู้สึกว่าเออกลัวกลัวทีนี้ กลับไปถึงบ้านคือพี่ชายผมไม่อยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าผมทะเลาะกัน
อา
ก็ทีนี้ก็จะมีน้าผม มีผม มีแม่แล้วก็น้องสาวนอนด้วยกันสี่คน
ครับ
นอนด้วยกันสี่คน ไอ้ก็ก็คือไอ้บ้านบ้านบ้านหลังเนี้ยผมเคยเล่าไปแล้วตอนตอนนู้นในไอ้บ้านบ้านเช่าหลอนนะครับคือบ้านหลังเดียวกัน
อาๆ อ๋อ
เป็น เป็นเป็นชั้นสอง ก็คือ
ครับ
ผมอ่ะ ผมกลัวเพราะว่าปกติผมจะนอนกับพี่ชายผมสองคน
อืม
อีกห้องหนึ่งแต่ทีเนี้ย แต่แต่แต่ทีเนี้ยผม ผมผมผมกลัวผมก็เลยขอขอแม่มานอนด้วย
อืม ๆ
ทีนี้ก็คือมีผม แม่ผมแล้วก็น้องสาวนอนกันสามคนบนเตียง
ครับ
ผมนอนตรงกลาง น้องสาวผมนอนทางขวาแม่ผมนอนซ้าย
อา
แล้วก็จะมีน้าน้าสาวผมมีคนหนึ่งที่ที่เป็นน้องน้องแม่ผมมีคนหนึ่งอ่ะนอนข้างล่าง
ครับ ครับ
ทีเนี้ยแม่ผมเขาก็เปิด ก็คือชั้นสองมันจะมีระเบียงข้างหลังอ่ะพี่
อืม
มันเป็นระเบียงข้างหลังเปิดได้ เขาก็เปิดประตูไว้แล้วก็มีธูปกับกระถางตั้งไว้
เออ
นั่นแหละครับปุ๊บทีนี้ ความที่เราเหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อยแล้วก็เพลียด้วยนะครับเพราะแบบว่า
ครับ
ว่าเรา คือเราทะเลาะกับพี่ด้วยต่อยกันอะไรกันเหนื่อยมันเพลียพี่
อืม
ผมก็หลับ หลับเลย หลับหลับสักพักหนึ่งทีนี้ผมหลับหลับหลับอยู่ ผมได้ยินเสียงดังตุ้ม
เสียงดังตูม
คือเสียง ก็คือ มันเป็นเสียงประตูเหมือนเหมือนเสียงประตูปิดอะพี่
อ๋อ
ตุ้มเหมือนพัด พัดประตูปิดอะครับ
เออ
ปุ๊บผมก็สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งแต่แต่ผมก็ไม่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 คิดอะไรนะครับก็คือว่าเอ้ย คงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่
ครับ
ผมก็นอนต่อผมก็นอนต่อเลย นอนต่อทีนี้ปุ๊บสักพักหนึ่ง ผมนอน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 ทีนี้ ผมรู้สึก มันมันมันอยู่ระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่
ครับ
ผม เหมือนมันมันขยับไม่ได้อะพี่มันขยับไม่ได้
อืมอืม ๆ
ตัวผมมันขยับไม่ได้มัน คือผมบอกไม่ถูกอาการอ่ะมันมันมันเหมือนแบบเหมือน ถ้าเขาเรียกเขาคือว่าเรียกแบบเหมือนโด
กึ่งหลับกึ่งตื่น
อ่าใช่
เออ ๆ
ปุ๊บโอ้ยอะไรวะปุ๊บผมก็ สักพักหนึ่งผมก็ ลุกขึ้นมาได้อะ
ครับ
ลุกขึ้นมาปุ๊บทีนี้ ผมก็นั่งแต่นี้ผมนั่งตอนนั้นผมนั่งอยู่นะ
เออ
ผมก็นั่งงงๆอยู่เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย คือแบบหรือว่าเราเพลียหรือว่าร่างกายเราเป็นอะไรวะอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
ปุ๊บ นี่ผม ตอนนั้นใจผมอาจจะจะออกไปข้างนอก คือแบบยังไม่ไม่อยากอยู่แล้ว แต่นี้เออเมื่อ คือมันมันก็ไม่ไหวอะพี่
อืม
ขอพักขอพักอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ผมก็เลย นอนต่อ หลับ หลับต่อทีนี้หลับไปปุ๊บ เป็นอีกแล้วพี่ขยับไม่ได้อีกแล้วครับ
อืม
ทีนี้
ครับ
ผมขยับไม่ได้ปุ๊บ ทีนี้
อืม
ผมก็ลืมตาผมลืมตาขึ้นมา
อา ครับ
ลืมตาขึ้นมาที่ที่ผมเห็นคือปลายตีนผมอะครับพี่ น้าผมอะยืนอยู่ตรงปลายตีนผม
ฮะ
น้าคนที่เสีย
เออ ๆ
ครับมันยืนอยู่ตรงปลายตีนผม ปุ๊บผมมอง ทีนี้ผมก็ หลับตาผมก็ บอกเขาว่า อย่ามาหาผมเลยครับอย่ามาหาผมเลยผมกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ผมพูดประมาณนี้พี่คือนึกในใจอะเพราะว่าผมเรียกแม่ก็ไม่ได้ยินอะพี่
ครับ เออ
เรียกแม่ก็ไม่ได้ยินแบบคือขยับไม่ได้เรียกไม่ได้ยินจนสักพักหนึ่งอะผมหลุดจากภวังค์นั้นได้ปุ๊บผมก็ กระโดดกระโดดขึ้นไปเปิดไฟเลยพี่
ครับ
กระโดดเปิดเปิดไฟปุ๊บ ทีนี้ผมก็บอกแม่แม่แม่ลงไปส่งเขาหน่อย แม่ถามว่า เป็นไร บอกแม่เขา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 ไม่อยู่แล้วเขาจะไปหาเบิร์ตเขาจะไปหาพี่ชายผมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่
ครับ ๆ
แม่ แม่บอกเออป้าป้าเดี๋ยวแม่ลงไปส่งทีนี้ แม่ผมก็ลงไปส่งส่งปุ๊บผมก็ไป กลับไปหาพี่ชายผม
อาๆ
จากที่ทะเลาะกันอยู่นะพี่ก็คือว่าไปเล่าให้มันฟังมาบอก
ครับ
เฮ้ยเออเนี่ยกูน้ามาหากูอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออเออ
เออมันมันก็เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรงั้นมึงก็ไม่อยู่กู
ผีผีมา เออ
อะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ ๆ เออ ๆ
ปุ๊บแล้วปุ๊บ ไอ้นี้ตอนเช้า แม่เขาก็มาเล่าให้ฟังปุ๊บตอนที่ผมลงลงก็คือไปหาไปหาพี่ผมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ พี่ผมมันก็เอ้ยแม่แม่ผมเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ผมไปอ่ะ ก็คือถ้าที่นอนเนี่ยพี่มันมันจะผมนอนตรงกลางใช่ไหมแล้วก็มีน้องสาวผมแล้วก็แม่
อืม
ก็คือแม่ผมปิดไฟปุ๊บแล้วลงมานอนต่อปุ๊บสักพักหนึ่งอ่ะ ปุ๊บมันมีเหมือนคนลงมานอนตรงกลางอ่ะพี่
อืม
ใช่มีมีคนลงนอนตรงกลางเลยปุ๊บแล้วก็แล้วก็เหมือนมีคนมากอด กอดกอดแม่ผมอ่ะ
อา
กอดเลยนะพี่กอด
อา ๆ
กอดเอวอ่ะกอดเอวแต่แต่คือว่าแม่แม่บอกว่าความเย็นเนี่ยความเย็นก็คือเย็นเย็นแค่ช่วงแค่เหมือนแบบ
อา ๆ ๆ โดนกอด
แบบมีคนเอาแขนมากอดอ่ะพี่
อา ครับ
น่ะแล้วก็นอนร้องไห้ทั้งคืนเลยครับเสียงเสียงสะอื้นนอนร้องไห้
เป็นเสียงสะอื้น
ใช่ใช่พี่
ของ อ๋อ
ทั้งคืนเลยพี่ใช่
เออ ๆเออ ๆ
ทั้งคืนเลยจนเช้าเลยพี่ยันเช้าเลยครับ
โอ้โฮ เออ
แล้วและและป้าและและน้าผมอีกคนนึงอ่ะที่นอนข้างล่างอ่ะ
ครับ
แต่อยู่ในห้องเดียวกันอ่ะที่นอนข้างล่างอ่ะเขาก็เขาก็เจอเหมือนกันเพราะว่าเขาเขานอนอยู่ข้างล่างแต่เขาไปหาไอ้น้าน้าคนที่ผมเสียไปหาก่อนแล้วแต่ไปนั่งไปไปไปเหมือนไปนั่งมองเขาเฉยๆ
อา ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ผ่านไปผ่านไปทีนี้เพื่อนผมกับพี่ชายผมก็บวชก็บวชให้บวชให้น้าผม
อืม
บวชให้น้าผมแล้วทีเนี้ยบวชปุ๊บก่อนที่เหมือนบวชหน้าไฟอ่ะพี่แล้วก็สึกก่อนก่อนจะสึกเขาก็เอาพระเอาพระมานอนที่บ้านนอนที่บ้าน
ครับ ฮะ หมายถึงว่า หมายถึงพี่เราที่บวช ก็คือเป็นพระ
ใช่ใช่ครับ
มานอนที่บ้าน
ใช่ใช่ใช่มานอนที่บ้านเนนเนนเออเนนน่าเป็นเนนพี่เนนเนน
อ๋อบวชเณรนะ ครับอืม
อ๋อบวชเนนบวชเนนปุ๊บแล้วทีนี้ก็มานอนบ้านมีมีพี่ผมพี่ชายผมเนี่ยที่ที่ต่อยกับผมเนี่ยแล้วก็เพื่อนผมมีคนหนึ่งสองคน
ครับ
บวชปุ๊บมันพระไอไอเนนเพื่อนผมเนี่ยมันก็นอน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 คือมันมันมันเหมือนแบบว่ามันนอนไม่หลับอ่ะพี่ทีนี้มันลืมตาขึ้นมามันเห็นมันเห็นน้าผมมันยืนอยู่ปลายตีนปลายตรงปลายเท้ามันอ่ะพี่
เณรเณร อืม ๆ ครับ
ยืนอยู่ยืนแบบเหมือนขอบใจอ่ะพี่ขอบคุณอ่ะประมาณแบบว่าแต่
อืมขอบคุณที่บวชให้
อ่าใช่ประมาณนั้นนะครับพี่
เออประมาณนั้นอืม ๆ ครับ
ครับ
เออ ครับคุณบาส
เรื่องมีประมาณเนี้ยครับพี่
อ๋อ เป็นเรื่องราวที่ตอนที่เรายัง ต้องใช้คำว่าเป็นเด็ก ไม่เด็กสิ
ใช่ครับ
ก็ประมาณสักเริ่มเป็น เป็นหนุ่มแล้วล่ะ เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว นะครับ แล้วก็น้าชายนี่คือเหมือนกับว่ายัง ยังมีความห่วงอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
มา มาที่บ้าน มากอดคุณแม่นู่นนั่นนี่อะนะ
ครับ
เออ ๆ แล้วก็เข้าใจนะสำหรับพี่น้องที่ในช่วงที่เป็นเด็ก ๆ แล้วก็ที่เป็นรุ่น ๆ เนี่ย ต่อยกันเนี่ย เพราะเรื่องไร้สาระ เรื่องไร้เหตุผลเจอมาบ่อยนะครับ เพื่อนผมก็เหมือนกัน พี่น้องกันนี่ทะเลาะกันตลอด เออ <chuckles> แปลก เออ แต่มาพูดถึงวิญญาณตามกลับเนี่ย นั่นหมายความว่าวันที่ไปงานศพจนเสร็จกลับมาถึงบ้าน และมานอนด้วยกัน เอ่อ มานอนรวมกันทั้งหมด สาม คน ซึ่งมีคุณบาสนอนอยู่ตรงกลาง น้องสาวอยู่ซ้ายกับคุณแม่อยู่ขวา
ครับ
เออ คุณน้าอยู่ขวา นั่นเท่ากับว่า คุณบาสกำลังจะบอกว่า เขาตามกลับมาคืนนั้นเลยเหรอ?
เหมือน ครับเหมือนเหมือนเขาแบบว่าเหมือนอยากให้ผมลุกและแบบว่าจะนอนจะนอนกับแม่ผมอะพี่เพราะว่าเขารักเขาเขาเขารักแม่ผมมากเลยน้องสาวแม่ผมคนเนี้ย
เออ เออ ๆมือ เพราะเขาทำให้เราเห็นแค่คนเดียวไง
ใช่ใช่พี่ใช่เพราะว่าเขารักเขารักแม่ผมมากเพราะว่าเขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กแบบว่าโตด้วยกันมาอะไรเงี้ยคือเขารักมากอ่ะ
เออๆ ๆ ๆ อือๆ เหมือนแม่ อื
ใช่เขารักแม่ผมมากครับ
มๆ ๆ เออ ครับ ก็เป็นเรื่องราว ต้องใช้คำว่าเรื่องนี้อาจจะไม่น่ากลัวนะ เป็นความ ส สูญเสียแล้วก็ เอ่อ ยังมีความห่วงกับเรื่อง กับคนรักอะนะครับ อืม
ครับ
อะ ขอบคุณมากคุณบาส แล้วก็เสียงเจี๊ยวจ๊าวเลย ขาดสมาธิในการเล่าไป บาย ไปบ้างใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ครับครับใช่ครับ
<chuckles> รู้เลย
เสียงมันดังครับใช่ครับ
เออรู้ๆเพราะว่ามัน การเล่าเรื่องนะ บางทีบางคนเนี่ย นักเล่าบางคนเนี่ยก็ต้องไปหาจุดเงียบ ๆ เลยนะ เออ
ครับ
นะครับ ไม่เป็นไรคุณบาส ถือว่าพอเข้าใจอยู่นะครับ แล้วก็ก่อนจะวางสายไป ตอนนี้ทำอะไรบ้าง ใครอยู่แถวไหนใกล้ ๆ ก็ไปอุดหนุนคุณบาสบ้างนะ คุณบาสขายกางเกงยีนอยู่ที่ไหนตอนนี้
อ๋ออยู่สแกงามสามสิบเก้าครับ
สแกงาม สามสิบเก้า ครับ
ครับ
อา ๆ ได้ครับ แล้วก็ร้านยังไง เปิดร้านยังไง ตลาดนัดหรือว่าเป็นตรงไหน
เป็นฟุตบาทครับ
เป็นฟุตบาท เออ
ครับพี่
เป็นกางเกงยีน
กางเกงยีนมือสองครับพี่
อย่างเดียวเลยเป็นกางเกงยีนอย่างเดียวเลย ไม่มีเสื้อ
ครับใช่ครับกางเกงยีนอย่างเดียวเลยครับพี่
เออ ครับ ก็ยังไงใครที่จะไปซื้อกางเกงยีนแถว ๆ นั้น สาว แถวสแกงาม ซอยอะไรนะ
สามเก้าครับ
สามเก้า นะ แถวนั้นนะครับ ก็เจอคุณบาสตรงฟุตบาทก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ อา คุณบาสขอบคุณมาก แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบมาก อ่าขอบคุณมากสำหรับมาเปิดรายการในค่ำคืนนี้นะ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบาส
ครับสวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับ